สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นก็คือช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะได้เช็ค เราจะได้วางแผนดวงชะตาว่าจะมีเกณฑ์จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้นำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะในระยะครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวหลายดวงทำการโคจรยกย้ายมาทับเนื้อทับตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธนั่นเองค่ะ เริ่มต้นที่ดาวพระอาทิตย์ก่อนเลย ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณนะคะ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีตุลเข้าทับลัคนาราศีเกิดของคุณเลยนะคะ แต่ดาวพระอาทิตย์ดาวโชคลาภใหญ่ที่โคจรยกย้ายในครั้งนี้ มาอยู่ที่ตัวคุณก็จริงได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ นิจหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังต่ำต้อยด้วยค่ะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อย่าไปเอ่อลงเล่นเยอะมากจนเกินไป อย่าไปเสี่ยงมากจนเกินไปนะ แค่หอมปากหอมคอก็พอนะคะ ดาวดวงต่อมาค่ะ คือดาวพระศุกร์นั่นก็คือดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระศุกร์ครองอยู่ก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระศุกร์ได้โคจรเข้ามาสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นองค์เกณฑ์ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆเลยนะ ส่งผลทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความขยัน มีความกระตือรือร้นหยิบจับทำสิ่งใดก็มีโอกาสสำเร็จ ยิ่งดาวประจำตัวเข้มแข็งแบบนี้ถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคคุณฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาได้สบายเลยทีเดียวค่ะ ดาวดวงต่อมาคือดาวพระพุธนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี หกห้า นี้ ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีตุล ซึ่งดาวพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะ โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณ ก็มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ที่ได้โคจรตั้งรับอยู่แล้วนั่นเองนะคะ โดยภาพรวมแล้วดาวหลายดวงมาทับเนื้อทับตัวคุณ ตัวคุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น อุปสรรคปัญหาใดที่เข้ามาชาวตุลจัดการได้อย่างแน่นอนค่ะ ด้านจิตใจเลยเนี่ยนะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลยังมีความเหนื่อยอยู่นะ เพราะแน่นอนคุณหลีกเลี่ยงกับอุปสรรคและปัญหาไม่ได้ ดาวพระศุกร์เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะ และเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัว มรณะเข้ามาทับตัวแบบนี้ปัญหาเกิด เรื่องราวเกิด ความอึดอัดใจเกิด ความเครียดมีเกิดอย่างแน่นอน ส่วนดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศมาทับตัวแบบนี้ความเสียหายมีให้เห็นนะคะ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่ารถราของคุณต่างๆนานานะคะ อาจจะพังหรือชำรุดมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณยังมีความรู้สึกเหนื่อยอยู่นะในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่มันไม่ได้เหนื่อยจนไม่มีอะไรดีๆเลย มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เหนื่อยในที่นี้คือเหนื่อยกับปัญหา เหนื่อยกับความจุกจิกใจนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีความพยายามมุ่งมั่นและตั้งใจ จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาไปได้แน่นอนค่ะ ดาวมฤตยู ได้ทำการโคจรมาอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมแล้วนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูที่มาอยู่ในราศีพฤษภตรงนี้ก็ถือว่ามาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระศุกร์นะ และดาวพระศุกร์ตอนนี้เขาโคจรมาอยู่ที่ราศีตุลเท่ากับว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูก็โคจรมาอยู่ที่ราศีตุลด้วยนะคะ ตรงนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการปรับระบบบางอย่าง จะมีเกณฑ์การเดินทาง ใครที่ได้เดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน ไปอบรม ไปสัมมนา ไปทำธุระปะปังเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด อันเนี้ยมองว่ามีมุมที่ดีคือตัวคุณไม่ควรจะอยู่นิ่งอยู่เฉย ไม่ควรจะอยู่กับที่ คำว่าอยู่กับที่ไม่ได้หมายความว่าอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนนะ แต่มันเป็นลักษณะของการไปที่เดิมๆ ออกจากบ้านไปที่ทำงาน ไปที่ทำงานแล้วก็ไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็กลับบ้าน คือมันวนอยู่แค่นี้ อันเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าการเดินทางนะคะ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนปกตินั่นเองนะ คำว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเดินทาง มันคือออกต่างจังหวัด มันคือการปรับเปลี่ยนนะคะ เดินทางไปอบรมไปสัมมนาต่างจังหวัด หรือถ้าใครไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลยหลักเกณฑ์ง่ายๆ ให้ไปสวนสาธารณะ ไปนั่งร้านกาแฟไปในร้านที่เราไม่เคยไป ไปในสถานที่แปลกใหม่ที่มันไม่ไกลจากบ้านเราก็ได้ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปไกลๆนะคะ ให้มันมีการเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบริบทนะ มันจะได้คล้องกับดวงชะตา เพราะดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในบ้านในเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเรือนมรณะแล้วเนี่ย และตอนนี้ดาวพระศุกร์มาอยู่ในราศีตุล ความเป็นมรณะก็จะโคจรเข้ามายังตัวคุณด้วยนั่นเองค่ะ แล้วดาวพระราหูก็โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ในขณะนี้ มันต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่าง อะไรที่มันซ้ำซากจำเจ อะไรที่มันเดิมๆแล้วมันไม่ดี เปลี่ยนใหม่ค่ะ อะไรที่ทำแล้วไม่ work เปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะ เกิดแรงปะทะในด้านการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีตุล แต่ใครจะมีแรงปะทะในการเปลี่ยนแปลงมาก มีแรงปะทะในการเปลี่ยนแปลงน้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ เล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับลูกน้องบริวารพนักงาน ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับลูกหลานตัวเอง หรือความเดือดร้อนที่มาจากพนักงาน เขาอาจจะสร้างความขัดใจให้กับคุณ ถกเถียงคุณ หรือทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะ แต่งานด้านออนไลน์ดีนะ ดาวพระราหูเล็งแบบนี้ งานด้านออนไลน์ดี งานที่เกี่ยวกับทางโซเชียล ทางไกลทางต่างประเทศ การสื่อสาร การใช้ภาษา การใช้คำพูด อันเนี้ยมีมุมที่ดีเจริญก้าวหน้าทำเงินทำทองได้ดีค่ะ ส่วนในด้านการเงินนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นโชคในด้านใด บางคนได้ยินคำว่าโชคลาภมักจะไปโฟกัสที่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เรื่องของการเงินเพียงอย่างเดียว คำว่าโชคลาภนั้นมาในรูปแบบของชื่อเสียงก็ได้ มาในรูปแบบของคนเกื้อหนุนสนับสนุนก็ได้ มาในรูปแบบของการได้ของได้กำนัน เอ่อ ได้ของได้ของขวัญได้ของกำนันแบบเนี้ยก็ได้ มันหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดเพียงตัวเงินเพียงอย่างเดียวนะ ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดี เงินดีหมุนเวียนได้ดีค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายก็ยังมีเยอะ ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดการบ้านรถที่ดินนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติพี่น้องยังเยอะอยู่นะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตราธิบดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์ด้วย อาจจะเป็นการจ่ายเงินไปกับหลักทรัพย์ก็ได้ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทาง หรือโปะหนี้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะ ได้ทำการโคจรมาอยู่ในราศีมิถุนนะคะ และทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระศุกร์ แล้วไม่พอเท่านั้นยังมีดาวพระเกตเล็งด้วย การเงินการทองรายรับรายได้ของชาวลัคนาราศีตุลยังอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดี แม้จะมีรายจ่ายเยอะ แม้จะต้องโปะหนี้ แม้จะต้องจ่ายไปกับบ้าน ญาติหรือเอ่อค่าครองชีพภายในบ้าน หรือการรีโนเวทบ้านการซ่อมรถต่างๆนานา ยังไงรายรับก็มากกว่ารายจ่าย รายรับ cover รายจ่ายอย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ต้องการจะกู้หนี้ยืมสินนะคะ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านด้วย เพราะดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนอริของคุณเป็นเกษตราธิบดี อริหมายถึงหนี้สินนั่นเองนะคะ คุณยังมีเครดิตดีทางด้านการเงินค่ะ โดยภาพรวมแล้วสมัยมองว่าทั้งการงานและการเงินชาวตุลเอาตัวรอดได้ดีนะ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกัน ใครที่มีคู่มีคนรักจะช่วยกันทำมาหากินดีมาก ใครที่ยังไม่มีคู่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคู่เจอกับเจอกับคนรักนะคะ ซึ่งการเจอกันของชาวลัคนาราศีตุลนั้นอาจจะเจอกันทางไกลก็ได้ เจอคู่ผ่านทางออนไลน์ก็ได้ หรือคนคนนั้นเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ